เสรีพิศุทธ์ซัดก้าวไกล เสนอตำแหน่งให้ เปรียบเป็นนักเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อน เสรีพิศุทธ์ซัดก้าวไกล เป็นนักเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อน ลั่นเคยบริหารคนหรือยัง พูดยังไงก็ไม่ฟัง ก้าวไกลมาหาที่บ้าน เสนอตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ขณะที่เพื่อไทยไม่เคยพูดถึงเรื่องตำแหน่ง วันที่ 25 กรกฎาคม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย และสสบัญชีรายชื่อ ได้มาดูถึงประเด็นการจัดตั้งรัฐบาล ผ่านทางรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ของสรยุทธ สุทัศนจินดา โดยช่วงหนึ่งได้มีการพูดถึงนายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ว่ามีการนำเสนอตำแหน่งรองนายกให้ตน โดยกล่าวว่าฝ่ายก้าวไกลและเพื่อไทยประชาชนเลือกมาใช่ไหม อีกฝ่ายนั่นประชาชนก็เลือกมา เขาก็มีความสำคัญเหมือนกัน คุณจะมาแบ่งกัน เรียกว่าไม่คบกันเลยใช่ไหม ถามว่าสองฟากที่แม่งฆ่ากันตาย แจกอาวุธกันเลยดีไหม โดยเสรีพิศุทธ์ตอบว่า คุณก็ปล่อยไปตามกฎหมาย ทำไม่ได้ก็ให้เพื่อไทยเขาทำ ปล่อยเขา อย่าไปดึงเขาผูกไว้ด้วย ตายก็ตายด้วยกัน ตายด้วยกันแน่ หากไปไม่ได้ก็พรรคที่ 3 คุณอนุทิน ถ้ารอ 10 เดือน ประเทศชาติประชาชนเสียหาย พรรคอื่นๆ เขาเคยเป็นรัฐมนตรี เคยบริหารงาน เคยปกครองคน ก้าวไกลไม่เคยบริหาร คิดไม่เป็น แนะแล้วก็ยังไม่เข้าใจ เพื่อไทยไม่เคยเสนอตำแหน่งอะไรให้กับผม ก้าวไกลให้ผมเป็นรองนายก ชัยธวัฒน์มาที่บ้านผม ผมรักเหมือนน้องหมดทุกคน ส่วนตัวมองว่านกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน จะขึ้นสู่ที่สูงได้อย่างไร ก้าวไกลเป็นนักเรียนเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อน จะเอาดีคนเดียว คนนู้นก็ไม่เอา คนนี้ก็ไม่เอา แต่ตนยังเอาอยู่ แต่คุณไม่ยอมเชื่อผมบ้างเลยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวต่ออีกว่า MOU ครั้งที่แล้ว แม้ไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องยอมเซ็น วันนี้จะเสนอให้รื้อใหม่ ให้เพื่อไทยทำ แต่วันนี้จะช่วยเพื่อไทยให้จัดให้ได้ ให้เพื่อไทยจัด ให้ก้าวไกลปิดตาเอาไว้ ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ใช่อะไรก็ไม่ยอม เพื่อให้สิทธิ์เขาเป็นแกนนำรัฐบาล แล้วต้องให้สิทธิ์เขาด้วย